せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
เขาสูงสักเกินใคร แรกเริ่มนางทุ่มให้เขาทั้งหัวใจ ทำเรื่องบ้าระห่ำไม่สนจารีต แต่กลับแลกมาซึ่งภัยล้างตระกูล เฟิงเยี่ยต้องทิ้งตัวตนและความฝันก้าวสู่หนทางที่ใครต่างก็ดูแคลน เพื่อชำระแค้น คำว่าศักดิ์ศรีนั้นช่างไร้ค่าสิ้นดี แต่โชคชะตาก็เล่นตลก นำพวกเขากลับมาพบกันอีกครั้ง สายสัมพันธ์ลึกซึ้งร่วมฝ่าฟัน แต่ความแค้นไม่อาจทำให้พวกเขาร่วมทาง เมื่อรู้ความจริง เขาพยายามแก้ไขและหาทางออก แต่ชีวิตของคนทั้งตระกูลทำให้นางไม่อาจละเว้นใคร กว่าจะรู้ตัว ความรู้สึกที่ต่างไม่ให้ค่ากลับอย่างรากลึก ระหว่างความรักและความแค้น พวกเขาจะเลือกสิ่งใด หอเหมิงหุยมีแต่คนแบบใด ผู้คนใต้หล้าบอกว่า มอมเมาบุรุษด้วยราคะเป็นหญิงต่ำช้า กวนเฟิงเย่บอกว่า บุรุษบ้าราคะก็ต่ำช้าเช่นกัน หากไม่มีบุรุษต่ำช้า จะมีสตรีต่ำช้าได้อย่างไร ในเมื่อล้วนเป็นคนต่ำช้าเหมือนกัน ทุกคนจะอยู่ด้วยกันอย่างปรองดองไม่ได้หรือ ไม่ได้ อินเกอจื่อหน้าบึ้ง ชีวิตนี้ข้ารังเกียจคนที่ไม่เคารพศักดิ์ศรีตนเองที่สุด ทว่าโชคชะตามักกลั่นแกล้งคน คนไม่เคารพศักดิ์ศรีของตนอย่างเฟิงเย่เดิมคิดจะใช้แพรแดงผืนหนึ่ง ส่งตัวเองเข้าไปในอ้อมแขนรัชทายาทแคว้นอู ใครจะไปคิดว่าเพราะกินเนื้อมากไปสองชั่ง ทำให้แพรแดงที่ห้อยตัวรับน้ำหนักไม่ไหว โครม แล้วร่างกึ่งเปลือยของนางก็ตกลงไปในอ้อมแขนของอินเกอจือ องค์ชายใหญ่แคว้นเว่ย หลายปีก่อน ใครเคยถือกระบี่ยาวควบอาชาเกราะเหล็ก ท่วงท่าห้าวหาญองอาจใต้ผืนธงรบนั้น ทำเอาบุรุษแห่งเมืองหลี่ตูมองจนสายตาพร่าลาย หลายปีต่อมา ใครที่สวมชุดผ้าโปร่งบางเบา อาภรณ์ปลดเปลื้องในหอนางโลม เลียริมฝีปากพลางยิ้มอย่างเย้ายวน คืนละสิบตำลึง เห็นแก่ที่ท่านหน้าตาดี บ่าวลดให้ท่านสองส่วนเจ้าค่ะ ห้วงฝันพันราตรี บทที่หนึ่ง หากรู้แต่แรกว่าเนื้อที่กินไปสองวันก่อนจะทำให้ผ้าแพรที่ห้อยตัวขาด ไม่ว่าอย่างไรกวนเฟิงเย่ก็จะให้ตัวเองอดอาหารก่อนสองวัน แต่บนโลกนี้ไหนเลยจะมีคำว่าถ้าหากเนื้อก็กินไปแล้ว ผ้าก็ขาดไปแล้ว คนก็ตกลงมาแล้ว ยามนี้กำลังจ้องตากับคนที่นางตกลงมาทับบนตักเขาอยู่ คนผู้นี้ดวงตาลุ่มลึกยิ่งนัก ราวกับถ้ำใต้น้ำไร้ก้นที่ดูดกลืนกระแสทานเย็นเยียบ แพขนตาของเขาทั้งหนาทั้งยาว ตอนที่หลุบลงยิ่งดูดึงดูดคน คิ้วกระบี่คมกริบ ให้ความรู้สึกห้าวหาญเจ็ดส่วน จมูกโด่งเป็นสัน ขับเน้นให้ดูหยิ่งทะนงอีกสามส่วน มีเพียงริมฝีปากบางเม้มแน่น ที่เหยียดออกทำมุมประหลาด เหมือนกำลังโมโหเล็กน้อย เหลวไหล จะไม่โมโหได้หรือ ดูจากการแต่งกายของเขาก็รู้แล้ว ว่าเป็นคุณชายจากตระกูลร่ำรวย กลับถูกคณิกาที่สวมเพียงเอี้ยมบางทรง ร่วงลงมาจากฟ้า ตกลงมาบนตักเช่นนี้ ก็ไม่แปลกที่จะโมโหจนหน้าเขียว หากเป็นนาง นางก็โมโหมากเหมือนกัน จะต้องกระโดดขึ้นมาจับตัวเองทุบเป็นก้อนเนื้อบดแน่ๆ เห็นเขาหน้าเขียวเช่นนี้ ก้อนเนื้อบดก็หัวเราะแหะๆ พยายามจะคลี่คลายสถานการณ์ มือที่ทาบบนแผงอกอีกฝ่ายเริ่มนวดคลึง ช้ำในหรือไม่เจ้าคะ หน้าที่เดิมเขียวอยู่แล้ว พอถูกนางลูบคลำเช่นนี้ก็เปลี่ยนเป็นดำคล้ำ คุณชายชุดขาวสลัดนางตกลงพื้นทันที ตวาดอย่างโกรธจัด บังอาจ ตุบ เฟิงเย่ร่วงกระแทกพื้นอย่างแรง คราวนี้กลายเป็นก้อนเนื้อบดของจริง ก้อนเนื้อบดน้อยเนื้อต่ำใจ มารดามันเถอะ มาหอนางโลม แต่ตำหนินางโลมว่าบังอาจ มาผิดที่หรือไม่ ไปคัดพระคัมภีร์ที่วัดตรอกข้างๆไม่ดีกว่าหรือ สีหน้าของจินมามาที่อยู่ด้านหลังไม่น่ามองยิ่งกว่า ราวกับคนที่ถูกเฟิงเย่หล่นลงมาทับคือนางเสียเอง นางเดินบิดสะโพกเข้ามาหา ใช้บั้นท้ายขนาดใหญ่กระแทกเฟิงเย่กระเด็นไปอีกทาง จากนั้นก็ฉีกยิ้มฉ่อเลาะ เอ่ยกับคุณชายชุดขาว คุณชายอย่าถือสานางเลยนะเจ้าคะ นางไม่รู้ความ เพิ่งมาใหม่เจ้าค่ะ อินเกอจื่อยิ้มหยัน ยกมือปัดสาบเสื้อที่เปื้อนแป้งชาติ ดวงตาเย็นยะเยือกราวกับจะเผาศีรษะด้านหลังของเฟิงเย่จนทะลุเป็นรู ได้ยินว่าหอเมิงหุยโดดเด่นเรื่องพิณ หมาก อักษร ภาพวาดโคลงกลอน ร่ายรำดนตรีและชา ผู้น้อยยังคิดว่าสตรีที่นี่จะแตกต่างจากของดัดดาดที่อื่น ไม่คิดว่าแม่นางที่นี่พอยั่วยวนคนขึ้นมาจะไร้ยางอายยิ่งกว่าพวกที่ยืนอยู่ข้างถนนนั่นเสียอีก
คำพูดนี้รุนแรงยิ่งนัก แต่คนที่นั่งอยู่ล้วนเป็นขุนนางใหญ่และเป็นชนชั้นสูง จึงเข้าใจความคิดของอินเกอจือ เพราะสตรีคนเมื่อครู่ก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวเกินไปจริงๆ หอเมิ่งหุยเป็นสถานที่เช่นไร เป็นหอคณิกาชั้นสูงที่ขายศิลป์ คนอื่นแขวนป้ายขึ้นเวทีมาล้วนบรรเลงพิณ แต่งกลอนไม่ก็วาดรูป แต่นางกลับดีนักขึ้นมาก็แสดงระบำเปลื้องผ้า ถึงจะงดงามก็จริง แต่ก็เป็นการกระทำที่ไร้ราคา ไร้ยางอาย ไม่เหมือนคณิกาชั้นสูงของหอเมิงหุย แต่เหมือนนางยั่วชั้นต่ำที่ขายเนื้อหนังข้างนอกนั่นมากกว่า เป็นนางยั่วชั้นต่ำในหมู่นางยั่วชั้นต่ำอีกที่ ได้ยินเสียงก่นด่าดังขึ้นรอบด้าน เฟิงเย่เบ้ปาก หอเมิงหุยต่อให้อวดอ้างเสียเลิศเลอเพียงใด ถึงอย่างไรก็เป็นหอนางโลม ต่อให้แต่งกายมิดชิดเหมือนกุลสตรีที่ได้รับการอบรมมาอย่างดี สุดท้ายก็ต้องถอดเสื้อผ้าอยู่ดี ในเมื่อช้าเร็วก็ต้องถอด นางถอดเองจะได้ยุ่งยากน้อยหน่อย เหตุใดจึงได้รับแต่สายตาดูแคลนมาแทนเล่า เฟิงเย่ตะกายลุกขึ้นจากพื้น คุมไหล่ด้วยผ้าแพรแดงเดินเข้ามาใช้สะโพกเบียดจินมามาออกไปอีกทาง ชะไม้ชายตาเล็กน้อย ท่อนแขนเล็กทิ้งลงคล้องคอคุณชายชุดขาวตรงหน้าพลางยิ้ม คุณชายอยากฟังพิณหรือ บ่าวก็เล่นเป็น อยากเดินหมาก บ่าวก็เดินเป็นเพื่อนท่านได้ โครงกร อักษรภาพวาดร้องรำ ชงชาอะไรนั่น ท่านประสงค์สิ่งใด บ่าวทำให้ท่านได้ทุกอย่างคืนละสิบตำลึงเงิน แต่เห็นแก่ที่ท่านหน้าตาดี บ่าวลดให้ท่านสองส่วนเจ้าค่ะ ในตาลุ่มลึกคู่นั้น หันมาสบตากับนางอีกครั้ง เฟิงเย่จากที่ยิ้ม เริ่มกลายเป็นยิ้มไม่ออก นางหรี่ตาจ้องคนตรงหน้าครู่หนึ่ง แววตาไหวระริก เมื่อครู่ฉุกละหุกจึงไม่ทันสังเกต ยามนี้เมื่อมองดูดีๆ เหตุใดใบหน้านี้จึงได้ดูคุ้นตานักอินเกอจือปัดมือนางออกอย่างรังเกียจ เตะขานางที่ก่ายมาบนขาเขาออก คลี่ยิ้มเย็น
คนเช่นเจ้า อย่าสร้างความด่างพร้อยให้พิณหมากอักษรภาพวาดเลย
คนเช่นเจ้า เฟิงเย่ได้ยินคำนี้ รู้สึกเหมือนรอบด้านพร่าเลือนในพริบตา แสงสว่างพลันดับวูบ ข้างหูได้ยินเสียงแว่วมาจากที่ไกลในความมืด
คนเช่นเจ้า ควรไปออกรบราฆ่าฟันศัตรู ดูมือคู่นี้สิ ไม่นุ่มเหมือนมือสตรีสักนิด คนเช่นเจ้า เหตุใดจึงเสนอตัวให้ผู้อื่นถึงเตียง เห็นชัดว่างุ่มง่าม อืม เป็นหญิงพรหมจรรย์หรือ คนเช่นเจ้า ช่างใจดำนัก จะไปแล้วยังไม่ยอมให้ข้าได้เห็นหน้าสักครั้ง
ความใจกล้าบ้าบิน เพราะไม่รู้ความในวัยกำดัด ลอบตกลงปรงใจโดยใช้อารมณ์ชักพา คลอเคลียโลมรันภายใต้ราตรีมืดมิดไร้สิ้นสุด ทุกอย่างเหมือนฝันวสันต์อันวาบหวามงดงามที่นางเคยฝันถึง ท่ามกลางหายนะที่คนทั้งตระกูลถูกสังหาร และชีวิตที่ต้องระเหเร่ร่อนหลายปี ความฝันเหล่านั้นแตกกระจายไม่เหลือแม้สักเศษเสี้ยว ฝันวสันต์นั้นไม่มีแล้ว แต่คนในฝันวสันต์นั้นยังอยู่ เฟิงเย่มองสายตาที่ฉายแววเดียดฉันชัดเจนของคนตรงหน้า พลางทอดถอนใจ อดนึกเสียใจขึ้นมาไม่ได้ เหตุใดนางจึงกินเนื้อไปแค่สองวันนะ นางน่าจะกินอีกสักสองร้อยวัน จะได้หล่นลงมาทับไอ้เดรัจฉานนี่ให้ตายไปเสีย ขณะที่กำลังรำพึงรำพัน ต้นแขนนางก็ถูกกระชากไปด้านหลังอย่างไม่ทันตั้งตัว เฟิงเย่ถูกจับเหวี่ยงข้ามไหล่ ฟ้าหมุนดินพลิก กลายเป็นก้อนเนื้อบดอีกครั้ง
คุณชายอย่าเพิ่งมีโทสะ ทุกท่านล้วนมาหาความสำราญ หากท่านไม่ชอบนางก็เปลี่ยนคนได้ อย่าเสียอารมณ์เลยนะเจ้าคะ
จินมามาว่า พลางโบกมือเป็นเชิงให้คนหิ้วตัวเฟิงเย่ออกไป ก่อนหันมาฉีกยิ้มกว้างให้อินเกอจือ
ท่านดูอย่างอื่นต่อเถิด ค่าใช้จ่ายวันนี้ลดให้คุณชายครึ่งหนึ่งเลย
อินเกอจือมุ่นคิ้ว สตรีที่สวมเสื้อผ้าไม่เรียบร้อยคนนั้นถูกหิ้วปีกขึ้นมา แพรแดงที่คลุมบนตัวนางจะหลุดมิหลุดแล เผยให้เห็นหัวไหล่กลมมนขาวเนียน และเอวคอดกิ่ว สายเอี้ยมบังทรงสีแดงที่ผูกคล้องคอขาวพอง ขับเน้นผิวพรรณบางใสของนาง ทำเอาลำคอของเขาถึงกับตีบตัน
แม่นางคนนั้น ชื่ออะไร
ทันใดนั้นก็มีเสียงทุ้มต่ำของใครคนหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง อินเกอจื่อชะงักเล็กน้อย ก่อนหันไปทางต้นเสียง รัชทายาทแคว้นอู เยี่ยอี้ชิง สวมชุดคลุมยาวพลิ้วเบาสีครามทั้งชุด เสื้อตัวในเป็นไหมหิมะสีขาว ในมือโบกพัดจีบ นั่งอยู่ที่โต๊ะข้างหลังเขา กำลังมองมาทางเขาพอดี คิ้วตายิ้มพราย อินเกอจือแหงนหน้าขึ้นมองผ้าแพรอีกครึ่งที่ขาดคาอยู่บนคือ แล้วมองระยะห่างระหว่างโต๊ะตนเองกับเยี่ยอี้ชิง คิดครู่หนึ่ง จากนั้นก็ยกมือขวางเฟิงเย่ไว้
ราคาไม่ต้องลด โทษไม่ต้องไถ่ คืนนี้เจ้าปรนนิบัติข้าก็แล้วกัน
หา จินมามาอึ้งงัน นางยังคิดจะแก้ตัวแทนเฟิงเย่อยู่เลย คิดไม่ถึงว่าคุณชายที่โมโหจนหน้าดำหน้าแดงเมื่อครู่ ยามนี้กลับต้องการให้เฟิงเย่อยู่ปรนนิบัติ บุรุษช่างเป็นสิ่งมีชีวิตที่เอาแน่เอานอนไม่ได้จริงๆ ได้ ได้เจ้าค่ะ ข้าจะไปเตรียมการเดี๋ยวนี้ผลประโยชน์มาถึงหน้าประตู ไม่เอาก็เสียของเปล่า เฟิงเย่เพิ่งจะแขวนป้ายรับแขก ค่าตัวยังน้อยกว่าค่าเข้าหอเมิ่งหุยเสียอีก อะไรหักลบชดเชยกันได้ก็ไม่ควรปล่อยผ่าน ดังนั้นพอจินมามาโบกมือ บ่าวที่หิ้วปีกเฟิงเย่อยู่ก็หันไปอีกทาง รีบไปที่ห้องอาบน้ำอย่างยินดีปรีดา นี่นี่นี่ พวกเจ้าทำอะไรเฟิงเย่ที่ถูกกระชากลากถูจนเจ็บไปทั้งตัวแผดเสียงลั่น พวกเจ้าเบามือหน่อยไม่ได้หรือ จินมามายกมือปิดปากนางทันใด ถลึงตาขึ้นเสียงใส่ เจ้าทำตัวให้มันดีๆ ก่อเรื่องใหญ่โตเช่นนี้ ยังกล้าโวยวายอีกหรือ ชื่อเสียงหอเมิ่งหุยของข้าเกือบย่อยยับเพราะฝีมือเจ้าแล้ว ตอนนี้คุณชายต้องการให้เจ้าไปปรนนิบัติ เจ้าก็จงปรนนิบัติให้ดีๆเข้าใจหรือไม่ เฟิงเย่แข็งค้าง เงยหน้าขึ้น หางตากระตุกยิกยิก หันไปมองอินเกอจือ แล้วพึมพำทั้งที่ยังอยู่ในมือจินมามา เขาสมองเสื่อมหรือ เมื่อครู่ยังทำท่ารังเกียจข้าออกปานนั้น เหตุใดยามนี้จึงเลือกข้า ความคิดของลูกข้าใช่เรื่องที่ข้าต้องเก็บมาคิดหรือ ข้ามามาสนแต่เรื่องเก็บเงินเท่านั้นจินมามาบิดเหนือเฟิงเย่ พลางฉีกยิ้มที่แผ่ไปไม่ถึงดวงตา กระซิบเสียงเบา ทำอะไรให้มันพอดีพอดี ตั้งใจปรนนิบัติในท่านผู้นั้นให้สุขสำราญ แล้วข้าจะปล่อยผ่านเรื่องนี้ สุขสำราญอย่างนั้นหรือ เฟิงเย่ได้ยินก็กรอกตาขาว อินเกอจื่อเป็นผู้ใดกัน องค์ชายใหญ่แคว้นเว่ยได้ชื่อว่าพญายมหน้าตาย ชอบทำหน้าบูดบึ้งตลอดเวลา ราวกับคนทั้งโลกติดหนี้เขา ตั้งแต่เล็กจนโต ต่อให้นางแอบมองเขาไม่ถึงพันครั้ง ก็น่าจะถึงแปดร้อยครั้ง ไม่มีสักครั้งที่จะเห็นเขาทำหน้ามีความสุข ไม่ว่าเรื่องใหญ่อย่างได้รับปูนบำเหน็จจากหวงตี้แคว้นเว่ย หรือเรื่องเล็กอย่างได้รับการจัดอันดับเป็นบุรุษซึ่งเป็นที่ชื่นชอบที่สุดในหมู่สตรีหลี่ตู้ ไม่ว่าเรื่องดีอะไร ก็ล้วนมีเขาเข้าไปเอี่ยว แต่ก็ยังไม่เคยเห็นเขายิ้มสักที เฟิงเย่เคยวิเคราะห์หาสาเหตุ นางคิดว่าเขาอาจยิ้มไม่เป็นมาแต่กำเนิด ดังนั้นหากจะให้เขาดูมีความสุข สู้ให้นางออกจากหอเมิ่งหุยอย่างง่ายเสียกว่า แต่จินมามาไม่เปิดโอกาสให้นางทักท้วงแม้แต่น้อย โยนนางเข้าห้องอาบน้ำ จับนางขัดสีฉวีวรรณสองรอบ จากนั้นก็แบกไปที่ห้องจูเฉียบนชั้นสาม ถีบนางเข้าไปข้างในด้วยฝ่าเท้าใหญ่ทรงพลัง ปั้ง เฟิงเย่กลิ้งหลุนหลุนเป็นสิงโตเล่นซิวฉิว หลังจากหมุนติ้วติ้วสามสี่รอบ เบื้องหน้าสายตาก็คือรองเท้าหุ้มแข้งสีขาวปักลายเมฆา ฝีมือประณีตคู่หนึ่ง รองเท้าสีขาวที่ทั้งสกปรกง่ายและซักยากเช่นนี้ มีแต่พวกไม่ทำงานทำการ เอาแต่วางมาดอวดหล่อไปวันๆเท่านั้นที่ชอบใส่ ดูท่าถึงจะอยู่ในฐานะองค์ชายเฉลยที่แคว้นอู แต่อินเกอจือก็มีชีวิตสุขสบายไม่ยอก เฟิงเย่สูดจมูก ก่อนตะกายขึ้นมาคุกเข่าตรงหน้าเขาอย่างว่าง่าย แซงทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไรทั้งสิ้น ยิ้มร่าเอ่ยว่า คุณชายมีสิ่งใดชี้แนะหรือไม่ อินเกอจือได้สติกลับมา กวาดตามองคนตรงหน้า จากนั้นก็เอ่ยด้วยสีหน้าไร้อารมณ์
เจ้าเป็นใคร
เฟิงเย่เกรงไปทั้งร่าง คล้ายมีเชือกเส้นหนึ่งตรึงจากนิ้วเท้าถึงหัวใจ รูม่านตานางหดเล็กลง เงยหน้ามองเขา นี่เขารู้อะไรอย่างนั้นหรือ เห็นสีหน้าของนาง อินเกอจือก็เข้าใจทันที
มีลับลมคมในจริงๆ พูดมา เป็นคนจากฝ่ายใด
ฝ่ายใด เฟิงเย่กระพริบตาปริบปริบ ใคร่ครวญความในในคำพูด ทันใดนั้นก็โล่งอก ก้อนหินที่กดทับในใจร่วงลงดังตุบ ทำเอานางหัวเราะออกมาอย่างอดไม่อยู่ คุณชายล้อเล่นแล้ว บ่าวเป็นคณิกาที่เพิ่งแขวนป้ายรับแขก จะเป็นคนของฝ่ายใดได้อย่างไรล่ะเจ้าคะ ก็ว่าแล้วไหมเล่า อินเกอจือที่มีหญิงงามนับไม่ถ้วนเข้าหา จะไปจำนางที่นอนด้วยครึ่งเดือน ทั้งฐานะไม่ชัดเจนได้อย่างไร คิดมากไป ตื่นตูมเกินไปแล้ว
คนที่เจ้าคิดจะยั่วยวนด้วยระบำสัปดนเมื่อครู่ มิใช่รัชทายาทดอกหรือ
อินเกอจือจ้องนางเขม็ง
หากไม่เพราะเกิดเหตุสุดวิสัย ป่านนี้เจ้าคงซบอยู่บนอกเขาแล้ว
อา คนผู้นั้นคือรัชทายาทหรือเจ้าคะ เฟิงเย่ยกมือปิดปากด้วยความตกใจ บ่าวเพียงอยากจะเลือกคุณชายที่หน้าตาหล่อเหลาเป็นพิเศษ มาทักทายด้วยสักคำสองคำ หากเมื่อครู่นี้นางไม่เผยสีหน้าสับสนเช่นนั้นออกมา อินเกอจือคงเชื่อคำพูดนี้อยู่หรอก น่าเสียดาย เร็วปานสายฟ้า เขายื่นมือออกไปคว้าลำคอนาง จ้องนางด้วยสายตาของผู้ที่อยู่เหนือกว่า ในตาสาดประกายเหี้ยมเกียม
หากไม่อยากพูดความจริง เจ้าจะไม่ได้พูดอีกเลยตลอดกาลก็ย่อมได้
ดูสิ คนคนนี้ช่างเลือดเย็นอำมหิตเพียงใด กับนางที่งามหยาดเยิ้มประหนึ่งนางฟ้านางสวรรค์ เขายังลงมือได้ ต้องเป็นเพราะแค้นที่นางหล่นลงมาทับเขาจนหน้าเขียวแน่ๆ ยามนี้จึงคิดจะบีบคอนางให้หน้าดำหน้าแดงเป็นการเอาคืนบ้าง เฟิงเย่หายใจไม่ออก พยายามแกะมือของอินเกอจื่ออย่างยากลำบาก ครั้นเห็นว่าต้องถูกบีบคอตายแน่แล้ว จึงถีบขาพุ่งขึ้นมาเกาะเอวเขาไว้ กะจู่โจมแบบไม่ให้ทันตั้งตัว ทว่าพอยื่นมือออกไป กลับกลายเป็นลิงขโมยลูกท้อเสียนี่ คิดไม่ถึงว่าคนผู้นี้จะขัดขืน ถึงเคยคิดก็ไม่คิดว่าเขาจะขัดขืนด้วยวิธีนี้ อินเกอจือเบี่ยงตัวหลบ แล้วสะบัดแขนสลัดนางทิ้ง
ดีชั่วเจ้าก็เป็นสตรี ทำตัวบัดสีเช่นนี้ได้อย่างไร
เขาสะบัดแขนเสื้ออย่างแรง ถลึงตาจ้องนางอย่างเดียดฉัน เฟิงเย่ไอขอกแขก สูดหายใจเข้าปอดเป็นพลวัน จากนั้นค่อยๆกรอกตาขาวใส่ ท่านเองดีชั่วก็เป็นคุณชาย ไม่ได้ทำตัวบัดสีเหมือนกันหรอกหรือ ปิดประตูรังแกสตรีอ่อนแอเช่นข้า นับเป็นชายอกสามศอกหรือ สตรีอ่อนแอ เขาแค่นหัวเราะหยัน ครั้นจะต่อปากต่อคำ ย่างสามขุมเข้าไปหานางทีละก้าว เฟิงเย่ยังคิดจะฉะปากต่อ แต่พอเงยหน้าขึ้น บัดซบ ไอสังหารแรงชะมัด เฟิงเย่พันรู้สึกว่าศักดิ์ศรีเป็นสิ่งที่ไร้ค่าที่สุดในโลกนี้ ทันใดนั้นดวงหน้าเล็กก็ขี้ยิ้ม กรีดไม้กรีดมือ คุกเข่าทำเสียงงุงหงิงใส่อีกฝ่าย พลางกอดขาเขาเอาไว้แน่นไม่ยอมปล่อย คุณชายเจ้าขา มีอะไรก็พูดกันดีๆสิเจ้าคะ ท่านกล่าวหาคนดีๆผิดแล้ว บ่าวไม่เคยคบหาติดต่อกับคนภายนอกเลย แล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกที่แขวนป้ายรับแขกด้วย ไม่ได้รู้จักรัชทายาทที่ท่านพูดถึงเลยสักนิด ที่เมื่อครู่ทำสีหน้าแปลกไป เพราะท่านหล่อเหลายิ่งนัก จึงทำให้บ่าวคิดถึงสหายเก่าคนหนึ่ง
อ้อ
อินเกอจื่อชะงักฝีเท้า ก้มมองคนที่กอดขาตนอยู่ เหยียดยิ้มเย็นถามว่า
สหายเก่าหรือ
เจ้าค่ะ สหายเก่า เขาตายอนาถนัก เลือดไหลเจ็ดทวาร ถูกห้าวม้าแยกร่าง ศพถูกเอาไปเผาทิ้งกลางป่ารกร้าง ไม่เหลือแม้แต่ซาก นางพูดออกมารวดเดียวโดยไม่พักหายใจ ดวงตาของเฟิงเย่เป็นประกายเข้มขึ้น แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ก็ฉีกยิ้มกว้างอย่างฉอเลาะ ดวงตาหยีเล็กเป็นเส้นเดียว ข้าคิดถึงเขาจับใจ ดังนั้นพอเห็นท่านจึงเก็บอาการไม่อยู่ อย่างนั้นหรอกหรือ อินเกอจือนิ่งเงียบ สายตาเขากวาดมองตั้งแต่กระหม่อมของนางลงไป ราวกับใบมีดกรีดผ่าน สร้างความเจ็บปวดจนเกินรับไหว เผชิญกับสายตาของเขา เฟิงเย่ดึงสาบเสื้อที่ไหล่ของตนลง บิดไหล่น้อยๆ ชะไม้ชายตาเล็กน้อยอย่างเย้ายวน อีกอย่าง หากบ่าวคิดจะยั่วยวนรัชทายาท ใหญ่ต้องกระตือรือร้นกับท่านเช่นนี้ด้วยเล่า รัชทายาทกับท่านล้วนเป็นแขกผู้มีอุปการคุณ สำหรับบ่าวแล้ว พวกท่านก็เหมือนกันนั่นแหละเจ้าค่ะ พอคิดเช่นนี้ นางก็ไม่ได้โกหก เมื่อครู่นางก็สอดมือเข้าไปในสาบเสื้อเขาต่อหน้าทุกคน หากเป้าหมายของนางมีเพียงรัชทายาท ก็ไม่ควรยั่วยวนเขาถึงจะถูก
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ